ฝึก action ปะ วันนี้พบกับการตีป้อมเลนเดียว only นี่ โดยราชาโปรผู้น่ารักไอตัวเขียวหมึกเขียวเท่านั้นแล้วก็แวนแฮเลน เพื่อนคู่ใจ รู้สึกว่าจะจบเลนขวานี่คือการ replay นั่นเองแต่เวลาเล่นแล้วก็รู้แล้วว่าชนะที่เลนขวาของเราเลนมังกือนั่นเองปะ มากับแวนฮาเลนตอนแรกเขาเล่นอะไรวะเอลซูไอ้เหี้ย ตีป้อมไม่เข้าเลยอะได้แต่ซูมก็เลยให้เปลี่ยนเป็นแวนฮาเลนดู เจออลิสยิงยิงยิงสับสับ ไม่ตายอ้าวแตกซะแล้วเพื่อน 225G โอ้ โดนยิงไล่ โดนปืนกลแกตลิงไวเลตเหรอ ปืนกลแกตลิงไล่มานู่นไวเลตเราไปเป็นป่าเฉยเลยนะเกมนี้ ไวเลตของเราเข้าป่า รอพี่แวนก่อนแจกแล้วตั้งแต่นาทีแรก ยิง ยิงปืนเหรอสับ บับ ยิงสตันสับสับ มีโล่ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรก็ให้เพื่อนไอ้นั่นไปส่วนเราก็ ตอนแรกก็เหมือนกับจะเล่น แบบซ้ายขวาเหมือนกันนะวิ่งไปวิ่งมาเพื่อไปคิวเขาแต่ก็ตกลงกันว่าเอาเลนลองเล่นแบบเลนเดียวจบดูซิได้ไหม มาดูซิว่าจะทำได้หรือไม่ โดยแวนฮาเลนมาอลิส เบล3อยู่ตอนนี้รอแปลงร่าง ปั่น ปั่นหมุนติ้วหมุนติ้ว บูลาดอยู่ซ้ายบน หมุนติ้วบัฟฟาโล โยน stun โยน stun บ่าดูมังกร จะเอามังกรอีกแล้ว สับไปทีหนึ่งอ้าวหนีกลับอ้าวติดซะงั้นมังกรยกหนึ่งที ไปบวกก่อนอีกแล้วแล้วก็โดนไหม ต้องรีบมาช่วย กันเป็นกรรมการห้ามมวยก่อนนะ เนื่องจากว่าถ้ามันเห็นไอ้ตัวเขียวมันก็อาจจะเกรงใจวิ่งกลับกัน แต่ถ้ามันไม่เห็นเรานั้นมันอาจจะเข้ามาใส่ carry ของเราอย่างง่ายดายโอ้ยเวล4แล้วหมึกของเรามาแล้วป่า เรียบร้อยซะดีๆ ตันแล้วก็แวนฮาเลนไอ้ยมึงยืนผิดตำแหน่งแล้วโอ้โหไอ้แวนกลายเป็นแวน แปลงร่างอยู่ถึกอยู่ตอนนี้อ้าวติดซะงั้น บลิงออกมา พี่แวนของเราไปแจกต้นเกมนี่ตอนนี้ก็เลยต้องให้สัญญาณว่าเอาป้อมดีกว่านะยิงแต่ป้อมเท่านั้น อย่าไปเน้นคิวมากฝั่งเรา รอพี่แวนเราขึ้นมาก่อน สับไปอู้ตีคลิปไม่เข้าเลยพยายามจะเก็บเราภายในป้อมเลยนะ โหดจริงๆบัฟฟาโลยิงอลิส stun stun บาว stun stun นัวนัว cooldown อีก7วินาทีให้เพื่อนยิงไปก่อนกินเลือด มาแล้วตรงกลาง มังกรมีอะไรกันหรือเปล่ามีเรื่องกันเปล่าตรงนู้น รอ อ้าวผิดซะงั้นอันนี้กดผิดพลาดเองไง ก็เล็งมันเล็งแล้วมันจะออกแบบเขาเรียกอะไรนะ delay กด ulti ไม่ค่อยได้นะช่วงหลังๆนี่เป็นที่เกมหรือเป็นที่กูอะ น่าจะเป็นที่กูนี่แหละ ขนาดตัววิ่งแบบตรงๆแล้วกดแล้วยังกดไม่ค่อยไป พยายามอลิสพยายามจะโยนบอล stun โยนบอลอีเน่ stun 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 only creep ยังไม่มา ต้องระวังให้เพื่อนก่อนมีอะไรมาล้วงข้างหลังหรือเปล่าป้อมแล้วนะครับตอนนี้ สับไปไล่กลับบ้านเอาป้อมได้หนึ่งป้อม โอ้ยิงพร้อมที่จะแปลงร่างโอลี่หรือยัง9วินาที8วินาทีสับอีกหนึ่งทีปั่นติ้วอุ้ยมาอย่างโหดแล้วตอนนี้ ซ้ายมือมาตัวหนึ่ง stun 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 แล้วก็สับไปอีกหนึ่งที ว้ายดูสินะ แหม มันกด ulti ไปแล้วนะพอดีว่ามัน เหมือนกับมันออกอาการ delay มันเลยกลายเป็น <laughs> เขาตายไปแล้วเพิ่งมากดแน่อารมณ์ประมาณนี้ส่วนพี่แวนเราไม่กลับบ้านเลยนะก็เลยต้องอยู่ช่วย เป็นเพื่อนตายกันก็คือตายหากันทั้งคู่ มูลาดก็ฟาร์มอย่างบ้าคลั่ง หรือเปล่า ไวเลตนี่ item ป่านะ คือแม่ง <laughs> เอาง่ายๆทีมไม่สมประกอบนี่มีหลบอยู่ในพุ่มด้วยโดดแล้วมังกร ไม่รู้ตายหาหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเราก็มาดูเลนเราก่อน พอดูแล้วเกมจะยืดเยื้อมากไปกว่านี้นู่นโดนมังกรฆ่าไปแล้วตายไปแล้วมูลาด เราจะจบที่เลนขวาของเรานะภายใน2คนนี่แหละ แบกเกมเลยปะ2ตัวเท่านั้นหมึกเขียวกับแวนฮาเลนทุบ แปลงร่างทุบ ทุบยิงยิงแวนเก็บ ป้อมนี้ต้องได้แล้วเพราะว่าเจตนาของเราก็คือ ต้องเอาป้อมให้ได้แต่คลิปยังไม่มาเดี๋ยวขอไปตีมังกรก่อน ไวเลสส่งสัญญาณ บางคนก็เอาไอ้ sniper ไปเป็นป่านะ คือ ยิ่งเล่นยิ่งจังไรขึ้นอ่ะเหี้ยแม่ง เอา snipe ไปเป็นป่า โอ้ยเวนไม่ไหวจะเคลียร์ ป่ะ cooldown อยู่ประมาณ16วินาทีนะจ๊ะแวนฮันเล่นพยายามยิงแล้วก็ต้องโดดไป buff เอากันไว้ก่อนไม่ให้เพื่อนนั้นถูก kill ง่ายๆระหว่างนั้นก็ต้อง เปิด map ซ้ายขวาดูว่ามีตัวไหนมาอีกหรือเปล่าโยนบอลอีกแล้วติด stun หนุน buff ยิงยิงยิง จังหวะนี้ต้องแปลงร่างแล้วนะตีป้อมให้แวนตีป้อมยิงยิงป้อมยิงป้อมตัวเราโดดทุบไปก่อน แล้วก็ได้ป้อมหรือไม่เรียบร้อยแผนการสำเร็จนะถึงจะตายกันแต่ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราจะเจาะช่องนี้แหละเพื่อ win ไปเลย นะโดยไม่ต้องไปไล่ตีซ้ายขวาแล้วหรือกลาง เราจะจบที่เลนมังกรของเราเนี่ยแหละ ดูซิว่าจะสำเร็จหรือไม่โปรโอลี่ส่วนเพื่อนนั้นก็สนุกสนานกับการตี creep และตีไล่คิวไปเรื่อยๆนะสไตล์ไล่คิว แต่ไม่ได้ป้อมก็แพ้เหมือนกันนะตายอนาถเหมือนกัน ส่วนของเราเป็น สไตล์แบบว่าเน้นป้อมเพื่อชนะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ป้อมนั่นเอง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ คิวไม่ได้ก็ไม่มีปัญหานะขอเอาจบที่ป้อมไว้ก่อนนี่มีทวน ไอ้ทวน ดูสิเอามังกรดีกว่านะเพื่อนเข้าดงมังกรอีกแล้วปล่อยให้มัน ไปเช็คมังกรมาก่อนอีก30วินาทีของเราก็ ตกลงกันแล้วนะไปซุ่มรอคีปตัวนี้แหละที่เราจะจบ มีคีปตัวเดียวได้แหละ จะจบมันที่เลนนี่แหละไปดูซิว่าทำได้หรือไม่นู่นเขาบวกกันตูมตามอยู่ฝั่งนู้นอยู่นะ ของเราเอาเลนเดียวเลยนี่แหละเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อยไงนี่เขาไปนู่นกันอยู่มาแล้ว ขึ้นมาแล้วมาดูซิว่าแปลงร่างทีเดียวจบได้หรือไม่อลิส stun ไปก่อนแล้วก็เข้าป้อมแทงยิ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 งทีเดียวแตกไอ้แวนโอ้โหเกือบตาย เรียบร้อยเห็นไหมไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ส่วนไอ้พวกไล่คิวก็ไปไล่ฆ่ากันตรงนู้นมากูจบที่ป้อมนี่แหละเอาง่ายๆ ไปแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย อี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 